สาระสำคัญของการเดินขบวนไพรด์มีความคิดความอ่านที่มันยกระดับเพดานความคิดมากขึ้นจากแต่ก่อนเยอะ สิ่งที่ประชาชนเรียกร้องก้าวกระโดดแล้วนะครับอย่างยิ่งเรื่องของสมรสเท่าเทียมสังคมเข้าใจ จากงานไพรด์ที่ผ่านมาในนิรมิตไพรด์นะครับให้เห็นว่าขบวนการเคลื่อนไหว LGBTQ เนี่ยมันสัมพันธ์กับขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองภาคประชาชนในมิติต่างๆด้วย คือมันจุดกระแสตอนแรกอะงานไพรด์มันก็จัดมาเรื่อยๆเนาะแต่มันหายไปช่วงโควิด2ปีแล้วพอกลับมารอบนี้มันมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นยิ่งใหญ่ในทั้งคอนเทนต์แล้วก็รูปแบบขบวนอย่างคอนเทนต์อย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่ามีพรรคการเมืองออกมาร่วมเดินขบวนด้วยมีภาคธุรกิจแล้วแต่ละพรรคก็ผู้คนก็พร้อมที่จะมาใช่ไหมครับเพื่อไทยก็มาแล้วก็คอนเทนต์ที่เกิดขึ้นในงานเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบ out of the closet เหมือนงานไพรด์แต่ก่อนแล้วหรือว่าความภาคภูมิใจในเพศสภาพเพศวิถีตัวเองแต่กลายเป็นว่ามีการพูดถึงที่ก้าวหน้ามากขึ้นกว่าแต่ก่อนอย่างเช่นพูดถึงเรื่อง legalize sex worker พูดถึงเรื่องสิทธิต่างๆสิทธิทางเพศเรื่องของผ้าอนามัยฟรีเรื่องของทรงผมนักเรียนเครื่องแต่งกายนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะเป็น non binary มากขึ้นจะไม่ได้กระจุกอยู่ที่ LGBTQ อย่างเดียวแล้วแต่มีเรื่องของ non binary ด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีความเป็น gay culture ที่เข้มข้นมากกว่า LGBTQ อื่นๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนเหมือนกันว่าในเรื่องของขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชน LGBTQ เนี่ย gay culture จะมีความโดดเด่นมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากงานรอบนี้เนี่ยมันคลี่คลายมากขึ้นมีเรื่องของ drag queen ด้วยมีเรื่องของอะไรหลายๆอย่างมากมายที่ทำให้เห็นว่าประชาชนสิ่งที่ประชาชนเรียกร้อง มันก้าวกระโดดแล้วนะครับแล้วก็อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสมรสเท่าเทียมด้วยเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเรื่องแล้วก็คำนำหน้านามที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้แต่ละปัจเจกบุคคลเนี่ยนะครับตามเพศสภาพของเขาเนี่ยมันก็เห็นถึงสาระสำคัญของการเดินขบวนไพรด์ที่มัน มีความคิดความอ่านที่มันยกระดับเพดานความคิดมากขึ้นจากแต่ก่อนเยอะมันจะไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบ ทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจอะไรแบบนี้จะคลี่คลายน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับตามลำดับคือ มันส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าสังคมเข้าใจความหลากหลายทางเพศมากขึ้นสิ่งหนึ่งก็คือว่าจากงานไพรด์ที่ผ่านมาในนิรมิตไพรด์นะครับให้เห็นว่าขบวนการเคลื่อนไหว LGBTQ เนี่ยมันสัมพันธ์กับขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองภาคประชาชนในมิติต่างๆด้วยจากแต่ก่อนที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าขบวนการเพื่อสิทธิความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันจะไป relate กับการเมืองภาครัฐยังไงแต่รอบนี้เราเห็นสิ่งที่ถูกสื่อออกมาในงานไพรด์เนี่ยมันเห็นได้แล้วว่าขบวนการเคลื่อนไหว LGBTQ มันสัมพันธ์ไปกับโครงสร้างภาครัฐด้วยแล้วก็สัมพันธ์กับการเมืองภาครัฐด้วย คือไอ้ความหมายของธงรุ้งเนี่ย6เฉดเนี่ยนะ6สีเนี่ยนะครับคือมันไม่ได้เป็นตัวแทนของ LGBTQ แต่มันเป็นความหมายของความหวังชีวิตคุณค่ามันจะมีความหมายปรัชญาต่างๆใช่ไหมครับซึ่งไอ้ธงรุ้งอันนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก เพลง Somewhere Over the Rainbow ที่จูดี้การแลนด์ร้องนะครับใน Wizard of Oz เนี่ยมันเป็นเพลงที่เกย์ชอบนะครับชอบจูดี้มากแล้วก็ถูกนำมาเป็นธงแล้วก็ตีความหมายธงมานะครับว่าสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีอะไรเป็นมันคือสีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่การเมืองเชิงอัตลักษณ์เข้มข้นมากก็มีการเปลี่ยนรูปแบบธงด้วยโอเคมันก็จะมีธงเฉพาะกลุ่ม community ของเขาของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเฉพาะก็มีแต่ว่าเราจะใช้หลักๆก็คือธงรุ้งซึ่งเราก็เห็นได้ว่า gay culture มันดูจะโดดเด่นกว่ากลุ่ม community อื่นๆทั้ง L B T Q หรืออะไรเหล่านี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของ gay culture มัน dominate ตรงนี้อยู่ แล้วไม่ก็มีธงรุ้งอีกอันหนึ่งที่จะมีสามเหลี่ยมข้างๆนะครับเพิ่มสีน้ำตาลสีดำสีเพิ่มสีชมพู ฟ้าขาวเนี่ยซึ่งชมพูฟ้าขาวมันเป็น สัญลักษณ์ของ transgender ก็คือเริ่มรวมกันมากขึ้นด้วยความที่ LGBTQ เนี่ยคือเราถูกผลักออกไปชนชายขอบมากๆถูกมองข้ามก็ทุกคนก็จะมีความทรงจำร่วมของการถูกผลัก ถูกกีดกันเราก็จะมีสำนึกบางอย่างว่าเราจะไม่ทำตัวเช่นนั้นด้วยการที่ผลักคนอื่นออกไปสร้างความเป็นอื่นแล้วก็จะรวมทุกคนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า LGBTQ มันก็จะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ANS อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเราก็จะรวมๆกันก็คือ LGBTQ+ ไป แล้วไอ้ธงที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ มี transgender ด้วยมีเรื่องของสีผิวด้วยก็คือสีดำกับสีน้ำตาล ก็คือมันก็มีข้อถกเถียงเยอะเหมือนกันนะครับว่าอ้าวแต่ว่าอีเฉดสี6สีที่มีก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นตัวแทนของชาติพันธุ์มันเป็นตัวแทนของความรู้สึกของเลือดเนื้อของความหวังต่างๆของมนุษยชาติที่มันจะต้องมี แล้วการที่เพิ่มสีเฉพาะชาติพันธุ์สีผิวขึ้นมาเนี่ยมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่แต่อย่างไรก็ตามมันก็สะท้อนให้เห็นว่า Community LGBTQ มันมีความหลากหลายมันมีความใหญ่ของมันอยู่แล้วในเรื่องของประชากรด้วยในเรื่องของตัวตนอัตลักษณ์และความหลากหลายด้วย รวมถึงชาติพันธุ์ด้วยแล้วก็เลยคิดว่าการใส่เข้ามาเราไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่มันไม่ควรจะถูกแช่แข็งมันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆมันมีวิวัฒนาการของมัน คือมันทุกเพศสภาพเพศวิถีก็มีอิทธิพลแล้วก็มีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็นำไปสู่เรื่องของ GDP ของประเทศหรือการเติบโตของประเทศทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วทุกเพศสภาพเพศวิถีแต่มันก็จะมีแนวความคิดบางอย่างที่จะพยายามจะสร้างความยอมรับ LGBTQ ด้วยการบอกว่าคนกลุ่มนี้น่ามีส่งผลต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าไอ้แนวความคิดแบบนี้นี่มันอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างความยอมรับความหลากหลายทางเพศอย่างมีเงื่อนไข แปลว่าถ้า LGBTQ จน คุณก็จะถูกผลักออกไปจากโครงสร้างสังคมไกลกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ครับมันก็เราเห็นว่ามีสิ่งที่ถูกสื่อสารแบบนี้เยอะเหมือนกันในสังคมเรา เช่นเดียวกับ sex worker เพราะว่า กลายเป็นว่าเนี่ยธุรกิจนี้อุตสาหกรรม sex worker นี้รวมไปถึง sex creator ด้วยเนี่ยนะครับมันทำให้เกิด การเศรษฐกิจที่มันของประเทศที่มันพัฒนาขึ้นไปได้มันสร้างจำนวนเงินเม็ดเงินมหาศาลสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมครับแปลว่าถ้าเศรษฐกิจโดยอุตสาหกรรมเหล่านี้มันไม่ดีเนี่ยจะแปลว่าเขาก็จะไม่รับการยอมรับทางสังคมหรอ แล้วถ้า LGBTQ ไม่มีเงินเขาก็จะไม่มีพื้นที่ทางสังคมหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการยอมรับอย่างมีเงื่อนไขอยู่ แต่เราคิดว่า ทุกอาชีพทุกเพศสภาพเพศวิถีเนี่ย ก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศอยู่แล้ว มันเปลี่ยนแปลงนะสำหรับเราอะจากแต่ก่อนถ้าจะพูดถึงหนังที่สะท้อนชีวิต LGBTQ เนี่ยมันก็เป็นสมหญิงดาวร้ายสุดท้ายก็แบบยิงตัวตายบ้าง ไม่เป็นเอดส์ตายก็เป็นบ้า แล้วก็ตายโหงอะไรแบบนี้มันจะเป็นอย่างนั้นเสียส่วนใหญ่ใช่ไหมครับจนกระทั่งมันมีภาพยนตร์เรื่องสตรีเหล็กในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำพอดีอะหลังต้มยำกุ้ง crisis เนี่ยนะครับแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีความสำเร็จอย่างมหาศาลทั้งเรื่องของกระแสตอบรับทางสังคมและเรื่องของรายได้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มันก็ยิ่งไปตอกย้ำเรื่องของความตลกสนุกสนานด้วย มันก็มีการสร้างภาพลักษณ์ representation LGBTQ ในรูปแบบนั้นด้วยใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเวลานำเสนอ LGBTQ บนสื่อสาธารณะเนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบตลกขบขันสนุกสนานอะไรเหล่านี้ไป แล้วก็เรามักจะมองว่าคนกลุ่มนี้มีความโดดเด่น โดยเฉพาะกลุ่มกระเทยกลุ่มเกย์มันดูขำขันดีดูตลกดีก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องสักเรื่องหนึ่งในละครในหนังอะไรเหล่านี้ไปนะครับมันก็เป็นกระแสขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีภาพจำมาสมัย ตั้งแต่สมัยประเทศไทยมีทีวีเลยอ่ะก็คือคุณเทิงสติเฟื่องเงี้ยแล้วมันก็เลยมีภาพจำว่าคนที่เป็นเกย์คนที่เป็นกระเทยผู้ชายออกสาวมันจะมีความตลกขบขันเนื่องจากว่าพอเริ่มมีทีวีปุ๊บคนที่เป็นดาราเป็นพิธีกรแรก ๆ ในประเทศ แล้วเป็น LGBTQ เป็นเกย์ด้วยเป็นกระเทยด้วยเนี่ยแล้วตลกด้วย มันก็มีภาพจำสิ่งเหล่านี้ ประกอบสร้างทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆในวาทกรรมมายาคติแบบนี้ในสื่อนะครับก็มันก็ผลิตซ้ำมายาคติแหละ แต่มันก็เป็นโอกาสเดียวที่คนจะได้เห็น LGBTQ บนสื่อกระแสหลักได้ มันก็มีความเฉือนเนื้อเฉือนตัวเองเหมือนกันของการที่ยอมเป็นตัวตลกเพื่อให้สังคมยอมรับบ้างนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสังคมคลี่คลายมากขึ้นในเรื่องของ homophobia สังคมเริ่มยกระดับเพดานความคิดมากขึ้น คนก็เห็นมิติใหม่ๆ มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวประกอบเป็นเพื่อนนางเอกที่ มีความตลกนิดนึงแต่ไม่ตลกมาก แต่เห็นความเป็นมนุษย์มากขึ้น มีชีวิตจิตใจมากขึ้น คือ LGBTQ ก็เป็นคนตลกได้ แต่ LGBTQ ไม่ใช่ตัวตลกนะฮะมันก็จะมีแนวความคิดแบบนี้ขึ้นมา ในสื่อกระแสหลักด้วย แล้วพอเป็น ช่วงที่สื่อมันคลี่คลายที่จะไม่ได้มีช่องแค่3579หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็มันก็เลยทำให้มี Production House มีช่องเพิ่มมากขึ้น LGBTQ ก็เริ่มขยายตัวมากขึ้นในสื่อกระแสในสื่อต่างๆมากมายสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้ เห็นภาพที่มันหลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็กระแสซีรีส์วายอะไรเหล่านี้เนี่ยโอเคมันก็จะเป็นเหมือนแบบ จินตนาการเป็นเรื่องของการเสิร์ฟกลุ่ม รสนิยมในการบริโภควรรณกรรมแล้วก็ความบันเทิงอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือกลุ่มสาววายเนี่ยเขาก็จะไปเสิร์ฟตรงนั้นมากกว่ามันเลยทำให้ภาพของคนรักเพศเดียวกัน ปรากฏตัวในสื่อมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันจะสมจริงไม่สมจริงก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่า เราก็ต้องตระหนักได้อยู่แล้วว่า วงการบันเทิงอะเนาะในสื่อมันก็เป็นเรื่อง representation อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปด้วยนะครับก็มันก็ขยายอย่างน้อยที่สุดเนี่ย อาจจะมองว่ามันไม่ได้สร้างขบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนอาจจะไม่ได้มีคุณูปการขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมือง แต่ซีรีส์วายละครวายอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็มีคุณูปการอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำให้คนผู้บริโภคคนที่ เสพละครเหล่านี้เนี่ยคุ้นชินกับความรักเพศเดียวกันมากขึ้น ในหลายๆเรื่องก็จะมีบทสนทนา ที่ทำให้เห็นความเป็นมนุษย์มากขึ้น แม้ว่าบทจะดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะแต่ว่ามันทำให้เห็นความเป็นมนุษย์มากขึ้นด้วยทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้เข้าใจความคิดความอ่านของลูกตัวเองด้วยมันก็จะมีบทสนทนาของการที่แบบลูกคัมเอาท์ออกมาคุยกับพ่อแม่ตรงๆอะไรเหล่านี้ไปมันก็ มีคุณูปการในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมด้วย แบบผิดๆถูกๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่เห็นตำราที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนเนาะเรื่องแบบความหลากหลายทางเพศในโรงเรียนนะแต่ในรั้วมหาลัยเราก็จะเห็นว่ามันมีความรู้วิชาการด้านนี้เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราคิดว่าอาจจะมันก็มีองค์กรมีนักพัฒนาสังคมพัฒนาเอกชนเยอะแยะเหมือนกันนะที่พยายามจะแก้ไขผลักดันตำราเรียนการเรียนการสอนในโรงเรียนตั้งแต่ประถมเป็นต้นมาเนี่ยให้เข้าใจความหลากหลายทางเพศมากขึ้น มีหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชนที่เขียนขึ้นมาโดยให้ความรู้เรื่องความหลากหลายทางเพศมากขึ้นด้วยซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยการเรียนรู้มันไม่ได้อยู่ในรั้วโรงเรียนอย่างเดียวไง มันก็ต้องเรียนรู้อย่างมันก็ต้องมีสิ่งให้คนที่เกิดขึ้นมาได้เรียนรู้ในที่มันกว้างขวางมากขึ้นอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องดีเพื่อให้เขาได้เปรียบเทียบว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันสอนแบบนี้อาจจะมาจากโครงสร้างสังคมโครงสร้างสถาบันแบบใดที่ทำให้ เกิดลายลักษณ์อักษรที่เป็นความรู้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นนี้ออกมากับความรู้ที่ มีทั้งรูปภาพมีลายลักษณ์อักษรด้วยภายนอกโรงเรียนเนี่ย มันทำให้ผู้เรียนมันได้แลกเปลี่ยนกันมันทำให้ผู้เรียนได้เปรียบเทียบกันด้วยมันก็น่ากังวลเหมือนกันกับการที่ สังคมมันเปลี่ยนไปเร็วแล้วตำรามันเปลี่ยนตามไม่ทัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของการผลิตเรื่องของความเป็นราชการหรืออะไรเหล่านี้ด้วยนะครับมันก็ทำให้เกิดความล่าช้าแต่โลกเราไม่ได้เรียนรู้ในรั้วโรงเรียนอย่างเดียวอยู่แล้ว เพื่อศักดิ์ศรีอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่มีวันที่สิ้นสุดอยู่แล้วสังคม รัฐเองวัฒนธรรมเองมันมีวัฒนาการของมันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็ไม่มีทางสิ้นสุดเช่นเดียวกันอคติ มายาคติต่างๆมันก็จะไม่มีทางสิ้นสุดลงโอเคมันอาจจะคลี่คลายลงคนอาจจะเข้าใจตระหนักได้มากขึ้นถึงความเท่าเทียมกันใช่ไหมครับแต่มันก็ยังคงอาจจะมีอคติใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆเสมอเช่นเดียวกันเราก็คิดว่า มันก็ดีตรงที่ คนเริ่มตระหนักได้ยอมรับได้มากขึ้นถึงความหลากหลายทางเพศใช่ไหมครับเคารพในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเคารพในฐานะว่าเขาก็เป็นพลเมืองเหมือนกันที่ควรจะได้สิทธิอย่างเท่าเทียมกันเหมือนอย่างงานนฤมิตไพรด์ที่ผ่านมาเห็นได้ว่ากลุ่มชายหญิง cisgender straight อะไรก็มาร่วมงานเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ต่างคนต่างก็ให้ต่างคนก็แบบชายหญิงรักต่างเพศที่สามารถจด ทะเบียนสมรสได้ก็สนับสนุนให้ LGBTQ จดทะเบียนสมรสได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับก็แล้วก็เห็นได้ว่ามันมีความคลี่คลายแล้วก็ขยายทั้งเพดานความคิดแล้วก็ขยายจำนวนประชากรที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างหลากหลาย ได้แล้วก็ยอมรับได้เคารพกันได้ครับความจริงเพศสภาพเพศวิถีมันเป็นสิ่งที่ลื่นไหล มันลื่นไหลได้เราสามารถ explore ประสบการณ์ชีวิตได้เรื่อยๆว่าจะชอบอะไรไม่ชอบแบบไหนเช่นเดียวกับอาหารการกินว่าฉันชอบกินอันนั้นเดี๋ยวลองอาหารใหม่ไม่เคยกินลองกินดูหรือว่าอะไรแบบนี้ไปนะครับแต่ว่า คือด้วยความที่เราชอบเราสามารถเลือกได้อะเราเจตจำนงเสรีเนาะของมนุษย์อะเราพอเราเลือกแล้วเราก็เรียนรู้กันไปเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้สังคมไปด้วยเราคิดว่ามันเขาเรียกว่ารู้ตัวไหมเราไม่มั่นใจคำนี้เหมือนกันแต่เราคิดว่ามันเราสามารถหาประสบการณ์และเรียนรู้ตัวตนของเราได้เรื่อยๆลื่นไหลได้เรื่อยๆอยู่แล้วโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปอยู่ในกล่องไหนใบใดใบหนึ่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ